บ่แม่นหมอดอกเดลาเจ้าบ่แม่นหมอดอกเดลาตั้งเอาที่น้ามาแก้มเจ้ามันดีแก้มดอกเอิญแก้มตีแก้มดอกเอิญแก้มตีแก้มแบบนี้แก้มมาเรื่องมาในความเป็นเมียงามต้องหาเงินเก่งเจ้าเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มจะเป็นที่หอมเอาหอมเอาการหนักไอ้สิตู้บ่เศร้าการหนักไอ้สิตู้บ่เศร้าที่เองเจ้าไอ้สิตู้บ่ถอยเจลอยใส่สองพวงแก้มเจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มมาได้ผัวไปหาเขาจะเลื่อนแก้มมาเนี่ยคือว่าเขาจะเลื่อนแก้มมาเนี่ยคือว่าคือจะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไม่พอสำคัญการหอมแก้มไม่พอสำคัญหอมแล้วไปเหตุงานก็ไม่มีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเอ้ยใส่
ว้ายคนเยอะมาก
เอามานี่พาพี่น้อง ไปเอาบุญบั้งไฟบุญเดือนหกกับเจ้าแพ้ว่าป่าสกุล สัญญาบุญเดือนหกจ้า
โอฮะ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 โอโอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอ โอ โอจะดอกสะแบงมาถึงปลายแดงก็ลวงก็ลอยฝนมาตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฝ่าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ได้จากไปโดนโอฮะโอละนอโอละนอ กินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรง เฮายังหาวยังดงเฮายังสู่โมงกันเห็นบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างไรโอฮะโอละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายพลามาอบกอมความหลังที่เฮายังห่วงที่เรายังไม่ลืมมาบอกกับความรักความใจให้หาย เดินมาหาอีสานโอ้วันโอ้พี่ชาคุณต้องไปเดือนหกกลับบ้านเฮามาคุณเดือนหกบังไฟไว้คนมันตก บังไฟไว้คนมันตกตกแดงแดงให้มันเป็นน้อยตกไว้ไว้ให้มันเคยเป็นดีโอ้โอ้โอ้ คุณบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงทั้งคนมันโศกกลับบ้านเฮามาน้ำต้องโศกกลับเกิดมามาน้ำกันสักรา กลับมาน้ำกันสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ เจ้าตัวสาวน้อยเขาก็ได้น้อยบ่ลาว เอ๊ะบ่ลาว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  ไปอยู่ไกล ไปด้วยกันก่อน
เปิดเพลง คนหลายแห้ง คนเยอะมาก
ขอเสียงคนโสดไหมคะ ออกจากเมืองที่วุ่นวายครั้งมาบอกกอดความรักที่เรายังอยู่ที่เรายังไม่ลืมมาบอกกอดความรักความใจหาย เธอนวลอาย อีสาน บุญบังไฟเดือนหก
สกลนครเชิญร่วมจอยนะคะ
ไฟไฟฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าไฟฝนมันตกตกแห้งๆให้มันเป็นเป็นน้อยตกไว้ไว้มันกวยเป็นปีโอฮะโอฮะโอ บุญบังไฟเดือนหก
คนเยอะมาก
บุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแล้วมันทุกมันโตกลับบ้านเขาแล้วบุญต้องโตกลับคืนมาแล้วกัน
เดี๋ยวเราใช้กล้องแป๊บนึงมันมัวเหรอ
โอฮะโอฮะโอ โอฮะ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 โอ
สวัสดีกันมานะครับพี่น้อง ดีใจหลายขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนกราบสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอวาริชภูมิครับจังหวัดสกลนครนะครับทุกผู้ทุกคนพี่น้องมื้อนี้โอ้นะครับกำลังใจล้นหลามนะครับดีใจครับจากหมอลำเสียงของนกพงศกรผ้าคาราวานนะครับข้อมบอลข้อมคืนมาพอพี่พอน้องณสถานที่แห่งนี้ครับเอาลูกเอาหลานมาฝากปากลา มาตะไซก่อนนี่
มีแตกซุมือ
สวัสดีครับ น้องนาวาฟ้าสกุลครับลูกชายหลายจากอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับขอบคุณมาลัยจากพี่พีและแม่ FC นะครับขอบคุณ
คนหลายแห้งอีหลีค่ะ
ป้าน้อยแคบหมูติดลมและการที่ขาดบ่ได้เลยนะครับขอบคุณยานโนกับพานนท์นะครับที่ให้โอกาสน้องนาวาได้ยืนเทิงเวทีหมอลำเสียงวิหคครับขอบคุณครับ
ครับน้องนาวาป่าสกุลขอเสียงให้น้องนาวาหน่อยเร็ว พี่น้องซอยเชียร์เอาเด้อลูกหลานบ้านเจ้าของมาอยู่น้ำเลยได้บัดนี้เป็นลูกหลานหมอลำเสียงที่หกแล้วนะครับลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอวาริชภูมิไทยมานี่
คนรอครับ
ต่อไปพ่อจ๋าออกนะคะ
ที่สี่กบาลคนรอมาเลย
รอหนูได้ ย่องของ
เอา ให้คนรอออกกระดูกมันเป็นจังไหน
สวัสดีครับผมน้องกังฟูนันทภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอโนนสังครับ ขอบคุณมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีและก็ติดหน้าเวทีพร้อมนะครับขอบคุณครับ
น้องกังฟูนันทภูมิปังละอยู่หนองบัวลำภู
ครับ
อยู่อำเภอไหนลูก
หลายอำเภอครับ
เอาคือหลายอำเภอเลยอำเภอไหนเนี่ยลูก
อำเภออุดรธานีครับ
เอา อำเภอไหนเนี่ย
อำเภอหนองวัวซอกับอำเภอโนนสังครับ
อำเภอหนองบัวซ้ออำเภอโนนสังโอ้สา กูหูแล้ว
เป็นยัง
มาไหนเจ้า
กินข้าวไรเนี่ย
ว่าจะได้คดีน้อยๆเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกลนครเสียงวิหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
บอกเพื่อนไปที่หลักเป็นตัวแทนไผ
เป็นตัวแทนของลิงค่ะ
ฮะ เดี๋ยวก็ว่าตัวแทนของพี่จะตัด
เห็นบ่
เออ
เป็นตัวแทนของเจ้าปูมาเองมาเลย เอา
สะอ่อนสะอ่อนพี่น้องค่ะพี่น้อง
แม่เบิ่งโทรศัพท์ซุมือจ้าหลานหนูจากคือแม่เอ้ย
บอระบบโทรศัพท์ซื้อว่ามันคลิปเด้
ที่ ท่านเจ้ามาเบิ่งหลานซุมือหลานไปจับลูกบอลได้เลขตัวใดได้เอา นั่นเห็นบ่ล่ะ
ค่ะพี่ลาขอขอบคุณ รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความฮักความแพงจากคุณพ่อแม่สุขีสุขคนด้วยค่ะ ขอเสียงพี่น้องชาวอำเภอวาริชภูมินะคะ ขอบคุณค่ะยาย
ไม่อย่างนั้น
เคยเห็นบัตร VIP บ่
บัดนี้พี่อยู่ใส่
จ้าแม่นเพิ่นดวงดีค่ะ
ที่หลา
ดีและดีเงื่อนพ้นดีเพิ่นต้องได้นักฟังเบิดคืนแล้วได้สุภาพเลยนะ
คุณพามาเล่นไปด้วยกูอยากอาย มันไอ้เฮี้ยนเพื่อนนั่นล่ะเฮ็ดได้ขนาด นักมาดวงดีหลาย
ดวงดีเจ้าไหร่
กระดวงดีตัวเฮี้ยนเพื่อนอยี่หนีเพื่อนได้เบิ่งโหลดเนาะดีแล้ว
ขออนุญาตใจเกียร์
นะครับเอา ฝากศิลปินตัวน้อยๆครับก็จะเป็นน้อง นาวาปาสกลนะครับน้องไก่พูดรัตภูมิ
ค่ะ ค่ะ
และน้องอาอายสกลนครนะครับตอนนี้เสียง
น้องสาค่ะ
ฮะ น้องยังก่อน
น้องแสออกมาบริหารกันนะเอออีแสอ้อมไม่ต้อง
น้องยังมาหนาเขาแท้ยาย
มาฝาก
เขาก็พอหนูอีก